สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น DMT หรือว่าบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ เราไปชมกันในคลิปเลยครับ
กราบสวัสดีค่ะ อยากฟังสปอยหนังภาษาอีสานม่วนๆเชิญช่องนี้ได้เลยค่ะ ช่องเถียงนาน้อย Studio ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อจ้า
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้น DMT หรือว่าบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน ซึ่งหุ้น DMT นะครับก็เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้า IPO มาได้แค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยราคา IPO ก็คือ 16 บาทต่อหุ้น เมื่อวันศุกร์นะครับมีการซื้อขายเป็นวันแรกนะครับ เราก็เห็นว่าราคาหุ้นในช่วงแรกเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสวยเลย แต่ว่าตอนตลาดปิดนะครับกลับพบว่าราคาปิดเนี่ยต่ำกว่าราคา IPO โดยราคาปิดอยู่ที่ 15 บาท 90 สตางค์ต่อหุ้น ก็ถือว่าน่าตกใจพอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นหุ้น IPO นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหุ้น IPO หลายๆตัวนะครับ ราคาก็ไม่เคยลงมาปิดต่ำกว่าราคา IPO นะสำหรับลักษณะธุรกิจของหุ้น DMT นะครับ ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับบริหารโครงการสัมปทานทางยกระดับดอนเมือง ช่วงดินแดงจนถึงอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับ โดยมีรายได้หลักจากการเก็บค่าทางด่วนภายใต้สัมปทานในรูปแบบของ Build Transfer Operate นะครับ ก็คือเป็นสัมปทานที่ได้จากหน่วยงานรัฐ พอสิ้นสุดสัมปทานเนี่ย สัมปทานก็จะกลับไปหาหน่วยงานรัฐเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอายุสัมปทานของหุ้น DMT เนี่ยจะถึงวันที่ 11 กันยายน 2577 นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 13-14 ปีนะครับ อันนี้คืออายุสัมปทานที่หุ้น DMT ได้รับ ความน่าสนใจของหุ้น DMT นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่อัตรา free float นะครับ โดยอัตรา free float ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 25.34% นะครับ ซึ่งก็ถือว่าอัตรา free float ค่อนข้างต่ำนะครับ ถือว่ารายย่อยเนี่ยถือไว้ค่อนข้างต่ำถ้าเรามาดูในส่วนของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ แล้วก็จะพบว่าอันดับหนึ่งก็คือบริษัทธานินโฮลดิ้งจำกัดนะครับ ถืออยู่ที่ 25.68% รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของกระทรวงการคลังนะครับ ถืออยู่ที่ 22.13% ในส่วนของบริษัทธานินโฮลดิ้งจำกัดเนี่ย ผมก็มีโอกาสได้เข้าไปหาข้อมูลนะครับ เพราะว่าตอนแรกก็นึกว่าเป็นของเจ้าสัวธานินนะ ด้วยความที่ผมเห็นในส่วนของลำดับผู้ถือหุ้นอันดับ 6 นะครับ คือบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดนะ ถืออยู่ที่ 2.58% นะครับ ผมก็เลยต้องเข้าไปดูข้อมูล ก็พบว่า บริษัทธานินโฮลดิ้งจำกัดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของคุณธานินพานิชชีวะนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราดูโดยภาพรวมเราก็จะเห็นว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่หลักๆ ก็จะเป็นตระกูลพานิชชีวะนะครับ ก็ถือไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจครอบครัวเลยก็ว่าได้หรือเปล่านะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ สำหรับงบผลประกอบการในปี 63 ที่ผ่านมานะครับ รายได้รวมส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายได้ที่เกิดจากการเก็บค่าทางด่วนนะครับ โดยที่รายได้รวมในปี 63 เนี่ยก็อยู่ที่ 2,063.23 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 791.43 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับในปี 63 เนี่ยอยู่ที่ 76 สตางค์ต่อหุ้น ทีนี้ถ้าเราเลื่อนมาดูในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 64 นะครับ ในไตรมาสล่าสุดนี้ เราก็จะพบว่ารายได้รวมของหุ้น DMT นะครับ ก็อยู่ที่ 386.49 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 143.09 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 14 สตางค์ต่อหุ้น โดยภาพรวมนะครับ ก็ถือว่าหุ้น DMT ก็ทำกำไรออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ถ้าเราลงไปดูในส่วนของอัตรา Net Profit เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 37% นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราที่ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ใช้บริการทางด่วนช่วงประมาณดินแดงยาวไปจนถึงดอนเมืองเนี่ยจะเห็นว่า ทางด่วนค่อนข้างที่จะมีผู้ใช้งานที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร เพราะมันเป็นช่วงเส้นทางที่เราต้องใช้กันอยู่ประจำนะครับ แล้วก็ค่าทางด่วนก็ค่อนข้างสูงด้วยนะในช่วงนี้ แล้วก็ที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็ถือว่าแพงมาโดยตลอดนะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีการขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปดูในส่วนของ งบแสดงฐานะทางการเงินนะครับ ล่าสุดเนี่ยเขามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 10,386.44 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมก็คือ 2,637.98 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ 7,748.45 ล้านบาท ซึ่งถ้าเราไปดูในส่วนของหนี้สินรวมที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าหนี้สินส่วนใหญ่ก็คือหนี้สินหมุนเวียนด้วยนะครับ ก็ถือว่าหนี้สินของตัวบริษัทก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เมื่อนำมาคิดเป็นค่า DE นะครับ ค่า DE ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 0.34 เท่า ก็ถือว่างบแสดงฐานะทางการเงินก็ค่อนข้างน่าสนใจอีกเช่นกันนะครับ ถือว่าเป็นงบแสดงฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับส่วนตัวผมเอง ปัจจุบันนะครับ ค่า PE ของหุ้น DMT อยู่ที่ 27.07 เท่า ค่า PBV นะครับอยู่ที่ 2.42 เท่า โดยภาพรวมก็ถือว่าค่า PE ก็ไม่ถือว่าสูงมากนะครับ เพราะถ้าเราไปเทียบกับอย่างหุ้น BEM เนี่ยเขามีค่า PE อยู่ที่ประมาณ 60 กว่าเท่านะครับ 50-60 เท่า ก็ถือว่าของ BEM เนี่ยค่อนข้างสูงกว่า แต่ว่าของหุ้น DMT ก็ค่อนข้างต่ำนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเรามาดูในเรื่องของแนวโน้มในอนาคตนะครับ การขยายตัวของธุรกิจอะไรประมาณนี้ ผมมองว่าหุ้น DMT อาจจะเสียเปรียบหุ้น BEM นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีแนวโน้มว่าจะไปทำธุรกิจอะไรเลยนะ ถ้าเราไปดูในส่วนของวัตถุประสงค์ในการ IPO ในครั้งนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนำเงินมาชำระหนี้ด้วย ซึ่งไม่ได้มีการนำเอาเงินไปลงทุนต่างๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงที่ ทำให้ผมรู้สึกว่าหุ้นตัวนี้อาจจะขาดในเรื่องตรงนี้ไปนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราซื้อหุ้นมา สิ่งที่เราจะได้จากหุ้น DMT ก็น่าจะเป็นในเรื่องของผลตอบแทนในเรื่องของปันผลนะครับ ซึ่งถ้าเราเลื่อนลงมาดูเนี่ยมันตอนนี้ก็ยังไม่มีการจ่ายปันผลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับค่า PE ของหุ้น DMT ประมาณนี้ ถึงแม้ว่าจะต่ำกว่าของหุ้นในกลุ่มเดียวกันเนี่ยอย่างไรก็ดีผมคิดว่านะครับค่า PE ของหุ้น DMT ก็มีโอกาสที่จะต่ำลงไปได้อีกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องมา เฝ้ารอกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับราคาของหุ้น DMT ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 15 บาท 90 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ใครที่สนใจหุ้น DMT หรือว่าใครที่ใช้บริการทางด่วนของหุ้น DMT นะครับ แล้วก็สนใจอยากจะเข้ามาลงทุนกับหุ้น DMT ก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ ลองไปหาข้อมูลจากอื่นๆ เข้ามาประกอบการตัดสินใจเอาละกันนะครับ ข้อมูลของผมก็อาจจะเป็นแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะ วันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่าข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เพิ่มเติมอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็ฝากช่องอีกช่องหนึ่งไว้เพื่อนๆลองเข้าไปติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบฟังสปอยหนังอะไรพวกนี้นะครับ พวกซีรีส์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามช่องเถียงนาน้อย Studio ได้นะครับ ก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ